สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 10 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ คงฮันเหวินเยาะเย้ยแต่ยังคงเงียบ จุดประสงค์ของเขาที่จะมาในวันนี้ คือเพื่อดูว่าใบหน้าของเจ้าชายผู้หยิ่งผยองที่เยือกเย็นจะดูแลลูกศิษย์ของเขาอย่างไร พวกเขาอยู่ที่นั่น เย่หญิงหลงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เงียบงัน คงฮันเหวินมองตามสายตาของเธอและแน่นอนว่าอู่จางคงยืนอยู่กับนักเรียนที่เหลือในห้องที่ 5 มองไปทางเวทีข้างหลังเขา มีศิษย์สองคนที่น่าประทับใจของเขาคือเสียเซี่ยและกูเย่ แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้คงฮันเหวินประหลาดใจก็คือ ไม่พบเด็กหนุ่มแสนสวยคนนั้นที่ไหนเลย ดูเหมือนเขาจะจำได้ว่านักเรียนคนนั้นชื่อถังอูหลิน เมื่ออู่จางคงปรากฏตัวพร้อมกับห้องเรียนของเขา ความโกลาหลก็เริ่มขึ้นในอีกด้านหนึ่ง นักเรียนรีบแยกทางเพื่อสร้างเส้นทาง อาจารย์หญิงในวัย 20 ปลายๆเป็นผู้นำอย่างกระตือรือร้น เธอดูคล้ายกับเย่หญิงหลงเป็นพิเศษโดยมีลักษณะอย่างน้อย 60% ที่เหมือนกัน เธอสวยกว่าเย่หญิงหลงเล็กน้อย แต่มีความเย่อหยิ่งสำหรับเธอ ผู้ที่ตามเธอไปคือนักเรียนใหม่ที่มีพลังมากที่สุดของห้องเรียนที่หนึ่งในประวัติศาสตร์เมื่อเร็วๆนี้ ผู้นำห้องเรียนเป็นเด็กชาย3คน ทางด้านซ้ายคือหนึ่งคนที่ถังอูหลินเสียเซี่ยและกูเย่เคยเจอมาก่อนหน้านี้เขาคือเว่ยเสี่ยวเฟิงตรงกลางมีเด็กหนุ่มร่างสูงที่ดูสงบเมื่อเทียบกับความเย่อหยิ่งของเว่ยเสี่ยวเฟิง เขามีวุฒิภาวะที่เหนือกว่าเพื่อนของเขา อีกด้านหนึ่งของเขาเป็นเด็กที่ผอมมาก ราวกับว่าเขาทำมาจากหนังและกระดูกของเขา เขาแสดงออกถึงความเศร้าโศกและความเยือกเย็น แม้แต่รัศมีของเขาก็มืดมนอันที่จริง เขามืดมนจนไม่มีใครเดินตามหลังเขา ดูเหมือนว่าไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้เขาด้วยซ้ำ ทั้งสองฝ่ายรวมตัวกันอยู่ที่ฝั่งตรงกันข้ามบนเวที รอให้การแข่งขันเริ่มขึ้น เย่หญิงหลงก้าวหน้าเข้าไปใกล้อาจารย์หญิงคนนั้นและทักทายด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่า พี่ใหญ่ อาจารย์ประจำชั้นห้องที่หนึ่งในชั้นปีที่หนึ่งไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเย่หญิงรูพี่สาวของเย่หญิงหลง และเธอเป็นบุคคลที่อู่จางคงปฏิเสธอย่างไร้ความปราณี เย่หญิงรูพยักหน้าไปทางน้องสาวของเธอแต่ทว่าดวงตาของเธอจับจ้องไปที่บุคคลที่ยืนอยู่อีกฟากหนึ่งโดยไม่ได้ตั้งใจ เธอมองไปที่อู่จางคง ดวงตาของเธอซับซ้อนเล็กน้อย เมื่อไม่กี่วันก่อน เธอได้เห็นการต่อสู้ระหว่างอู่จางคงและกวงเปียว และมันได้สร้างความประทับใจอย่างลึกซึ้งในใจของเธอ แต่สิ่งนี้ไม่ได้ลบรอยแผลเป็นที่อู่จางคงทิ้งไว้ในหัวใจของเธอ ส่วนไหนของข้าที่ไม่คู่ควรกับเจ้า อู่จางคง เจ้ารอก่อน ข้าจะทำให้แน่ใจว่าแก้มของเจ้าจะถูกกดลงกับพื้น และข้าจะทำให้ความเยือกเย็นอันเย่อหยิ่งของเจ้าหายไป อู่จางคงรู้สึกราวกับว่ามีใครบางคนกำลังเฝ้าดูเขาอยู่ไกลๆดังนั้น เขาจึงหันไปมอง แม้ว่าหัวใจของเย่หยิงรูจะเต็มไปด้วยความเกลียดชังต่อเขา แต่เธอก็พยายามวางตัวในตำแหน่งที่ดีที่สุดของเธอ โดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเขามองไปที่เธอ แต่หน้าตาของเขาเป็นเช่นไร เขายังคงเมินเฉยต่อข้า เย่หยิงรูโกรธจัด เมื่อดวงตาของอู่จางคงจ้องมาที่เธอ พวกมันก็ไม่จดจ่ออยู่เลย นอกจากนี้สายตาของเขาไร้ความรู้สึก เมื่อพวกมันกวาดผ่านเธอ ราวกับว่าไม่มีอะไรผิดปกติ ไอ้คนบ้า เย่หญิงหลง มองเห็นสีหน้าของพี่สาวของเธอได้รู้ว่ามันไม่มีความหมายอะไรดี เธอเข้าใจพี่สาวที่หยิ่งผยองของเธอดี พอที่จะรู้เรื่องนี้ เย่หญิงรูได้รับตำแหน่งเด็กอัจฉริยะเมื่อตอนที่เธออายุยังน้อย ความล้มเหลวในการเข้าเรียนโรงเรียนสื่อไดเคอร์ได้ทำร้ายเธอ ทำให้เธอกลายเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ ดังนั้นเมื่อเธอถูกปฏิเสธโดยอู่จางคง เธอก็กลายเป็นแบบนี้ พี่สาว เจ้าน่าจะรู้ดีว่าสิ่งที่เจ้าทำไม่ได้ช่วยอะไร ไม่มีที่สำหรับเราในสายตาผู้ชายคนนี้ พูดง่ายๆคือ เราไม่เคยอยู่ในระดับเดียวกับเขาเลย ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไร แน่นอนว่าเย่หญิงหลงไม่กล้าพูดคำเหล่านี้ออกมาดังๆกับพี่สาวของเธอ เพราะเธอตระหนักดีว่าด้วยอารมณ์ของพี่สาวของเธอเย่หญิงรูอาจโกรธถ้าเธอบอกเรื่องนี้ หยางซือช่วยข้าสอนบทเรียนดีๆให้พวกเขาหน่อย เย่หญิงรูหันกลับมาและคำรามอย่างดุเดือดไปที่เด็กที่สงบซึ่งยืนอยู่ข้างหลังเธอ ได้เลยอาจารย์ มีแสงวาบในดวงตาของเด็กที่ชื่อหยางซือ ก่อนที่เขาจะมีท่าทีสงบนิ่งก่อนหน้านี้ ผู้อำนวยการหลงเหิงชูเดินขึ้นไปบนเวทีในเวลานี้ ก่อนอื่นเขาพยักหน้าให้อาจารย์ของทั้งสองห้องเรียนรับทราบก่อนที่เขาจะเริ่มพูดด้วยเสียงที่ลึกล้ำ การแข่งขันจัดอันดับก่อนหน้านี้ถูกเลื่อนออกไปเนื่องจากพายุไต้ฝุ่นวันนี้จะเป็นนัดที่ 4 ห้องที่ 5 จะแข่งขันกับห้องที่ 1 อาจารย์อู ห้องที่ 5 วันนี้จะมีผู้เข้าร่วมแข่งขันกี่คน อารมณ์ของหลงเหิงชูนั้นซับซ้อนมากในเวลานี้ เขาต้องการให้ห้องที่ 5 พ่ายแพ้อย่างรวดเร็ว เพื่อป้องกันไม่ให้ม้ามืดเหล่านั้นปีนขึ้นไป การคัดแยกห้องเรียนเป็นหน้าที่ของเขาดังนั้น หากผู้เข้าร่วมเหล่านี้จากห้องที่ 5 ยังไม่แพ้ใคร เขาจะละอายใจมากกับการตัดสินใจของเขา สถาบันการศึกษาจะถามเขาเกี่ยวกับการตัดสินใจเลือกห้องเรียนของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตรวจสอบของพวกเขาจะเป็นไปได้ที่ห้องเรียนที่ 5 จะไม่แพ้ใคร ซึ่งรวมถึงผู้นำบางคนในการสืบสวน วิธีการสอนของอู่จางคง แต่ท้ายที่สุดจะครอบคลุมข้อผิดพลาดของเขาในวิธีการคัดแยกนักเรียนออกเป็นห้องเรียน แต่ทว่าการแสดงความแข็งแกร่งและพลังของอู่จางคงในวันนั้น ได้ช่วยในการคลี่คลายสถานการณ์ที่ยากลำบากสำหรับเขาอย่างน้อย ความสามารถในการสอนของอู่จางคงได้รับการยอมรับจากผู้อำนวยการแผนกการสอนส่วนใหญ่ โอกาสก้าวหน้าโดยตรงจึงถูกสร้างขึ้นสำหรับอาจารย์อูเข้าสู่สถาบันชั้นสูง ท้ายที่สุดมันจะเป็นประโยชน์มากสำหรับสถาบันการศึกษา ที่จะมีใครบางคนที่มีอำนาจในโรงเรียนทะเลตะวันออก การแข่งขันมีมากมายภายในสถาบันการศึกษาในทุกเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในสถาบันการศึกษาชั้นกลาง ในสถาบันการศึกษาชั้นสูง จุดประสงค์เพียงอย่างเดียวของนักเรียนเหล่านี้ คือเพื่อนำความรุ่งโรจน์มาสู่สถาบันการศึกษา โดยการแข่งขันกับสถาบันการศึกษาชั้นสูง และคว้าชัยชนะ เมื่อสถาบันศึกษาเหล่านี้มีชื่อเสียงมากขึ้น พวกเขาจะดึงดูดนักเรียนที่ดีกว่าให้มาลงทะเบียนเรียน ในสถาบันการศึกษาของตนโดยธรรมชาติ ดังนั้น หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นหลงเหิงชูไม่กล้าที่จะรุกรานอู่จางคง ห้องเรียนของเราวันนี้จะมี อู่จางคงกำลังจะพูดถึงว่าสองคนจะแข่งขันกันจากห้องเรียนของเขา เมื่อมีเสียงเดินทางมาหาเขาจากด้านหลังห้องที่ 5 อาจารย์อู่ช้าก่อน เมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคยนี้เสียเสียและกูเย่ซึ่งยืนอยู่ข้างหลังอู่จางคงก็ยิ้มออกมาด้วยความประหลาดใจ ฝูงชนแยกจากกันและถังอูหลินที่เหนื่อยล้าก็วิ่งไปที่ด้านหน้า รูปลักษณ์ปัจจุบันของเขาทำให้เขาได้รับคำชมของผู้อื่น เนื่องจากผมของเขารุงรัง และมีสีซีดทาทั่วใบหน้าของเขา ดูเหมือนว่าเขาจะหายใจผิดปกติ หนีไปไหนมา ทำไมเพิ่งมาตอนนี้ เสียเสียตะคอกใส่เขา ทางอูรินทำหน้าบูดบึ้ง ขณะที่เขาตอบว่า เรื่องมันยาวมาแข่งขันกันก่อน อาจารย์อูข้าสู้ได้ อูจางคงมองไปที่เขาด้วยใบหน้าที่ไร้อารมณ์ และพยักหน้าก่อนที่จะพูดกับหลงเหิงชูอีกครั้ง เราจะมีผู้เข้าร่วมการแข่งขัน3คนจากห้องเรียนของเรา หลงเหิงชูตอบว่า ห้องหนึ่งอาจเลือกนักเรียน3คนเพื่อแข่งขันเช่นกัน เย่หญิงรูเอียงศีรษะขึ้นถูกต้อง หลงเหิงชูพูดอีกครั้ง ผู้เข้าร่วมจากทั้งสองห้องโปรดเข้ามา กูเย่เดินไปที่ด้านข้างของถังอูหลินและกระซิบว่า เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถแข่งขันได้หรือไม่ ร่างกายของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ขณะที่เธอเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติกับถังอูหลิน ร่างกายของเขาก็ส่งรัศมีที่ทำให้เธอสับสนมากขึ้น ข้าสบายดี ถังอูหลินฟื้นคืนความมั่นใจอีกครั้งจากเมื่อก่อน กูเย่พยักหน้า เรามาชนะด้วยกัน ถังอูหลินย้ายไปครอบครองตำแหน่งศูนย์กลางอีกครั้ง เสียเซี่ยและกูเย่อยู่ด้านหลังเขา ขณะที่ทั้งสามคนเดินขึ้นไปบนเวทีพร้อมกัน ในอีกด้านหนึ่งนักเรียน3คนของห้องที่หนึ่งก็เข้ามาบนเวทีเช่นกัน ข้าชื่อ จางหยางซือ เด็กที่สงบอยู่ตรงกลางพูด เว่ยเสี่ยวเฟิง เราเคยพบกันมาระยะหนึ่งแล้ว เว่ยเสี่ยวเฟิงเอื้อมมือออกไปและยื่นนิ้วโป้ง ก่อนที่จะค่อยๆบิดข้อมือลงด้านล่าง ออกท่าทางยั่วยุ เจ้า เสียเซี่ยโกรธจัดและกำลังจะพุ่งเข้าหาเขา แต่ถูกห้ามไม่ให้ทำเช่นนั้นโดยถังอูหลินคว้าไหล่ของเขาไว้ เสียเซี่ยตกตะลึงในขณะที่เขามองถังอูหลิน ความแข็งแกร่งของผู้ชายคนนี้เพิ่มขึ้นอีกครั้ง หวังจินซือ นักเรียนหัวแข็งจากห้องที่หนึ่งแนะนำตัวถังอูหลิน แนะนำตัวทางด้านข้างของเขา ห้องที่ห้าถังอูหลิน กูเย่ เสียเซี่ย ดวงตาของเสียเซี่ยเต็มไปด้วยความเยือกเย็น ขณะที่เขาจ้องมองไปที่เว่ยเสี่ยวเฟิง หลงเหิงชู สังเกตทั้งสองทีมดูเหมือนจะมีกลิ่นดินปืนที่ทรงพลังแม้ว่าการแข่งขันจะยังไม่เริ่มต้นขึ้น เขาทำหน้าบึ้งขณะเน้นย้ำอีกครั้งว่า ให้ข้าให้คำแนะนำให้เจ้าให้ชัดเจนอีกครั้ง นี่คือการแข่งขันของโรงเรียน ในการแข่งขันครั้งนี้จะมีแต่แพ้ชนะเท่านั้น ไม่มีอะไรอื่น ผู้เข้าร่วมจะไม่ทำอันตรายคู่แข่งขัน หากพวกเขาทำเช่นนั้น พวกเขาจะถูกลงโทษอย่างรุนแรงจากสถาบันการศึกษา เข้าใจแล้ว ผู้เข้าร่วมทั้ง6คนตะโกนพร้อมกัน ดี เตรียมตัวให้พร้อมทั้งสองฝ่าย โปรดถอยกลับ ภายใต้การดูแลของหลงเหิงชู ทั้งสองทีมย้ายกลับ และเปิดระยะห่างระหว่างกัน เริ่มได้ ฝูงชนส่งเสียงโห่ร้องตามคำสั่งของผู้อำนวยการ ซึ่งหมายถึงการเริ่มต้นการต่อสู้ของชั้นปีที่หนึ่งในการแข่งขัน จากทั้งสองด้านของห้องหนึ่งและห้องห้าเว่ยเสี่ยวเฟิงและเสียเซี่ยได้วิ่งไปข้างหน้าตามลำดับ พวกเขาตัดสินใจมานานแล้วว่า อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนตาบอดและตั้งแต่นั้นมา ก็ไม่สามารถอดทนต่อกันและกันได้ แม้กระทั่งก่อนเริ่มการแข่งขัน ในกรณีนี้ วงแหวนวิญญาณสีเหลืองสองวงปรากฏขึ้นใต้เท้าของเว่ยเสี่ยวเฟิง ในเวลาเดียวกันลำแสงสีเขียวก็ปรากฏขึ้นบนร่างของเขา และงูสีเขียวตัวเล็กๆก็ปรากฏขึ้นบนไหล่ของเขา เมื่อเปรียบเทียบกับงูดินตัวเล็กๆของถังโอรินแสงทอง งูของเขาแตกต่างกันอย่างมาก งูตัวนี้มีสีเขียวขุ่นและมีปีกสีเขียวใสคู่หนึ่ง แม้ว่าจะดูเล็กแต่ก็ดูมีพลังมาก สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น คือการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนของเว่ยเสี่ยวเฟิง เขามีความยืดหยุ่นมากขึ้น และตอนนี้ผิวของเขามีโทนสีเขียว เพื่อที่จะเป็นนักเรียนที่โดดเด่นในห้องเรียนหนึ่ง และสามารถรักษาตำแหน่งนั้นไว้ได้ เว่ยเสี่ยวเฟิง เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ง่าย สิ่งนี้แสดงให้เห็นโดยธรรมชาติ จากการบรรลุถึงขอบเขต2วงแหวนวิญญาณของเขา ตั้งแต่อายุอย่างน้อย จิตวิญญาณของเขาคืองูเขียวเงาอายุ100 ปี เป็นสิ่งที่หายากและมีราคาแพงในการค้นหาจิตวิญญาณที่เข้ากับร่างกายของเขาอย่างสมบูรณ์ เนื่องจากวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาคืองูเขียวเงา หลังจากล้อมรวมเข้ากับจิตวิญญาณนี้ การพัฒนาของเขาเมื่อฝึกฝนก็เพิ่มขึ้นในทันที และภายในระยะเวลาอันสั้น เขาก็ก้าวจากวงแหวนหนึ่งเป็น2วงแหวน แต่ทว่าจิตวิญญาณ100 ปีสามารถเพิ่มวงแหวนวิญญาณได้เพียงวงเดียวเท่านั้น หลังจากอันดับที่10ความเร็วของความก้าวหน้าของเขาลดลงอย่างมาก แต่ทว่าจิตวิญญาณงูเขียวเงาได้ช่วยเขาในการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งทำให้เขาก้าวหน้าไปไกลกว่าคนรอบข้าง เว่ยเสี่ยวเฟิงยังเป็นวิญญาจารย์ประเภทว่องไว และในขณะที่เขากำลังพุ่งไปข้างหน้า เขาก็กระพริบจากซ้ายไปขวา สร้างภาพลวงตาของตัวเอง แม้ว่าเขาจะไม่มีความเร็วเท่าเสียเซี่ย แต่ดูเหมือนว่าเขาจะคล่องตัวกว่าเสียเซี่ย แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้เว่ยเสี่ยวเฟิงตกใจมากที่สุด คือวงแหวนวิญญาณสีเหลือง2วง ที่อยู่ใต้เท้าของเสียเซี่ย ความกระฉับกระเฉงของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก ด้วยลักษณะของวงแหวนสีเหลือง2วงนั้น ทั้งอูรินสังเกตว่าขีดมังกรแสงในมือของเสียเซี่ยมีขนาดลดลง และแสงของมันก็หลีลง แต่มันดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งขึ้น เส้นบนกีดนั้นชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อมองเห็นและตอนนี้ก็มีกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัว แหวน2วงงั้นเหรอ มีนักเรียนในห้องที่5ที่มีวงแหวน2วงจริงๆงั้นเหรอ แม้จะเพิ่งมาถึงสนาม แต่ปากของหลงเหิงชูก็อ้าปากค้างอยู่แล้ว เมื่อเทียบกับห้องที่1ที่มีมหาวิญญาจารย์3คน ความจริงที่ว่ามหาวิญญาจารย์ปรากฏตัวในห้องที่5นั้นน่าตกใจยิ่งกว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนทะเลตะวันออกหลงเหิงชูรู้สึกว่าใบหน้าของเขาร้อนด้วยความเจ็บปวด ราวกับว่าเขาถูกตบที่ใบหน้า อูจางคง อูจางคง เจ้าเก่งจริงๆ ทั้งห้องที่5เริ่มส่งเสียงเชียร์ เมื่อพวกเขาเห็นว่ามีวงแหวน2วงอยู่ใต้เท้าของเสียเซี่ย ท่ามกลางแสงและเงา ทั้งสองได้วิ่งเข้าหากัน ด้วยการแสดงออกอย่างแรงกล้าเสียเซี่ย เร่งความเร็ว และเปลี่ยนเป็นแสงสีทองหมุนวนไปทางเว่ยเซียวเฟิง และกดเขากลับ ก่อนที่พวกเขาจะปะทะกัน รัศมีที่กดขี่ของเสียเซี่ยทำให้เว่ยเซียวเฟิงรู้สึกราวกับว่าเขาถูกสับ พลังวิญญาณที่ทรงพลังอะไรอย่างนี้ ทั้งๆที่เขาเพิ่งทะลวงมาได้ ในขณะที่ข้าอยู่ที่อันดับ 22 แล้ว พลังวิญญาณของเขายังคงกดขี่ข่มเหงได้อย่างไร โดยธรรมชาติและเว่ยเซียวเฟิงไม่ทราบว่าด้วยวิญญาณยุทธคู่ของเขาพลังวิญญาณของเสียเซี่ยนั้นแข็งแกร่งกว่าคนอื่นๆในระดับเดียวกัน อีก4คนที่เหลือไม่ได้ลงมือในขณะที่2คนนี้ปะทะกันถังอูหลินไม่ได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาในทันทีแต่เขากลับวิ่งไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่งสร้างเส้นตรงเพื่อไปยังผู้นำของฝ่ายตรงข้ามจางหยางซือร่างของกูเย่สั่นไหวคู่หนึ่งก่อนที่จะปรากฏขึ้นอีกครั้งอย่างรวดเร็วหลังถังอูหลินราวกับว่าเธอเป็นเงาของเขาแม้ว่าถังอูหลินจะใช้พลังกดขี่ของเขาเท่านั้นและไม่มีใครเร็วเท่ากับเซียเซียเขาก็ไม่ได้ช้าเช่นกันกูเย่เบาราวกับขนนุ่นราวกับว่าเธอเป็นปีศาจตั้งแต่ต้นเธอยึดติดกับแผ่นหลังของถังอูหลินจางหยางซืออยู่ที่นั่นโดยไม่ขยับแม้แต่นิ้วเดียวราวกับว่าเขาไม่ได้ใส่ใจกับสิ่งที่ถังอูหลินรับผิดชอบเลยแต่เป็นหวังจินซือที่ย้ายจากด้านข้างของเขา เช่นเดียวกับเพื่อนร่วมทีมของเขาหวังจินซือยังมีวงแหวนวิญญาณ2วงรูปร่างผอมของเขาดูเหมือนจะโตขึ้นเล็กน้อยแต่สิ่งที่โตขึ้นไม่ใช่กล้ามเนื้อของเขาแต่เป็นโครงกระดูกของเขาเขาดูเหมือนราวกับกระดูกขณะที่ยกแขนขึ้นเพื่อปล่อยหมอกสีดำออกมานี่เขามีวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่มีคุณสมบัติความมืดจริงหรือ หวังจินซือก้าวไปข้างหน้าเพื่อปะทะกับถังอูหลินแขนของเขายื่นต่อหน้าเขาตลอดเวลาเปลวไฟสีดำ2ดวงดูเหมือนจะจุดประกายในดวงตาของเขาขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าจิตวิญญาณของเขาไม่มีที่ไหนจะพบและไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไรแต่ถ้าว่าเรื่องนี้การแสดงออกของถังอูหลินยังคงไม่เปลี่ยนแปลงวงแหวนวิญญาณสีขาวปรากฏขึ้นใต้เท้าขณะที่เขายกแขนขึ้นไปข้างหน้าและงูแสงทองตัวน้อยก็เลยออกมาจากคอเสื้อของเขาเพื่อแสดงหัวเล็กๆของมัน ในกลุ่มผู้ชมปัจจุบันมีเพียงอู่จางคงเท่านั้นที่สังเกตเห็นว่าหัวของแสงทองโตขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากแต่ด้วยร่างกายที่ซ่อนอยู่ภายในเสื้อผ้าของถังอูหลินเขาไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนชั้นของแสงสีเหลืองดินปกคลุมถังอูหลินทำให้ร่างของเขาดูหนาขึ้นกว่าเดิมแต่ทว่าความเร็วของเขาช้าลงเล็กน้อยลูกบอลแสงสีแดงพุ่งผ่านไหล่ของเขาจากด้านหลังแทบไม่หายไปเลยน่าแปลกที่มันเป็นลูกไฟ มันปะทะกับมือขวาของหวังจินซือแต่ในแสงสีดำที่เปล่งประกายลูกไฟก็ดับลงในเวลาต่อมาเขาเริ่มปะทะกับการโจมตีของถังอูหลินการต่อสู้แบบตัวต่อตัวเป็นลักษณะของวิญญาจารย์ประเภทโจมตีมีเสียงดังเกิดขึ้นได้ยินเสียงดังอู้อี้ถังอูหลินหยุดนิ่งด้วยร่างกายที่สั่นเทาขณะที่หวังจินซือถอย3ก้าวหลังจากได้รับหมัดของถังอูหลินใบหน้าของหยางจางซือที่ไม่เคลื่อนไหวมีสีด้วยความประหลาดใจ เขาเข้าใจถึงความแข็งแกร่งของหวังจินซือในขณะที่เขามีวิญญาณยุทธการต่อสู้ระยะประชิดชั้นหนึ่งซึ่งทำให้เขาเป็นวิญญาจารย์ประเภทการโจมตีที่ยอดเยี่ยม ในความเป็นจริงแม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่สามารถเปรียบเทียบกับความแข็งแกร่งทางกายภาพของหวังจินซือได้ เขาเคยมั่นใจมาก่อนแล้วว่าภายในแผนกชั้นกลางของโรงเรียนทะเลตะวันออกและสำหรับผู้ที่มีวงแหวนวิญญาณน้อยกว่า3วงแหวนมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถแข่งขันในความแข็งแกร่งได้ท้ายที่สุดแล้ววิญญาณยุทธการต่อสู้ของหวังจินซือนั้นทรงพลังมากทันใดนั้นฉากที่ไม่น่าเชื่อก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาวิญญาจารย์เพียงวงแหวนเดียวที่มีวงแหวนวิญญาณ10 ปีมีความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าของหวังจินซือหรือไม่สิ่งนี้เป็นเพียงสิ่งที่นึกไม่ถึงไม่ใช่แค่หยางจางซือที่คิดแบบนี้หวังจินซือก็ตกใจไม่แพ้กันกับความแข็งแกร่งของถังโอเรนในช่วงเวลาที่พวกเขาปะทะหมัดกัน เขารู้สึกราวกับว่าเขาคนเดียวที่เผชิญกับภูเขาที่ไม่สั่นคลอนความแข็งแกร่งของถังโอรินนั้นเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถโต้แย้งได้อย่างสมบูรณ์เขาอดไม่ได้ที่จะถอยกลับกูเย่ไม่ได้ติดตามการโจมตีอื่นแต่ยังคงซ่อนอยู่ด้านหลังถังโอรินพวกเขายังคงมีคู่ต่อสู้ที่ไม่ได้เคลื่อนไหวดังนั้นเธอจึงต้องรักษาความแข็งแกร่งไว้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ